ปอยธนัชชาลูกท่าเรือ รับบทบาทเป็นมยม
เมื่อยามเช้า สาวไม่ยอม มานั่งชม ธรรมชาติว่าแสงอุตสา ฟ้าสาดสายลมก็สาด มาสู่ ถ้า รักสำเร็จเป็น หลัก แต่ถ้า อกหัก เป็นครู จบจากเช่นนี้ พี่กล้ายังไม่กลับมาเหรอมะยม
พบกับดาวตลกอรชรเชิญยิ้ม
ไม่ยอม
เดี๋ยว
โอ๊ย
ตายแล้วนี่วิ่งหน้าตาตื่นมาแบบนี้เนี่ยพี่มีธุระอะไรมีเรื่องอะไรฮะ
ไม่ยอมเกิดเรื่องแล้วนะสิ
เกิดเรื่องอะไรใจเย็นๆก่อนแล้วก็ค่อยพูดนะ
ไม่ยอมจำได้ไหมว่าพี่ก้าเนี่ยจะกลับไปบ้านไปหาพ่อหาแม่เขา
ใช่
เสร็จแล้วก็จะมาสู่ขอเธอใช่ไหม
ก็ใช่นะสิ
แต่ฉันเสียใจด้วยนะเพราะตอนนี้พี่ก้าไปตามหาพ่อขุนไก่ที่เมืองพม่าแล้ว
ฮะ นี่เป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย
เป็นความจริง
ไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นมะยมก็จะขอตามพี่กล้าไปที่เมืองพม่าด้วย
เร็วๆเข้า ฉันรีบมาบอกเธอเลยเนี่ยห่วงมาก
ไม่ยอมรักพี่กล้า จะมุ่งหน้าไปตาม จะบุกป่า ฝ่าน้ำฉันก็ จะตามหาเธอ ต้องผ่าน เจดีย์สามองค์แล้วมองตรง เข้าป่า จะข้ามแคว้นแดนพม่า ต้องไป เวลาคนเพลอ ทุกทุกหมู่บ้าน บัลบุกจะตามทุกทุกอำเภอพี่กาเราไปยมด้วย
ไปเร็วเข้า ไม่ยอมเร็วๆเข้าเลยไปตาม